เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรระวังอย่าไปลงทุนหรือให้คนอื่นยืมเงินเด็ดขาดเรื่องของการงาน การงานของคุณหนักมาก จะมีภาระให้คุณรับผิดชอบมาก เรียกว่างานเข้าแบบรัวๆเลยก็ว่าได้ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเรื่องให้คุณเถียงกันบ้างเล็กน้อย เพราะนิสัยที่แตกต่างกัน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ และกำลังจะเตรียมลงจากคานเร็วๆนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณยังหาเงินได้มาก จึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ เรื่องของการงาน แสงแห่งความสำเร็จ เริ่มส่องประกายเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ต่อจากนี้จะประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องลำบากอีกต่อไป เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นคู่ที่ทรหดไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหนก็ไม่ปล่อยมือจากกันอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่แบบเหนือความคาดหมาย สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีเงินเข้ากระเป๋ามาก แต่ปัญหาไม่ใช่รายได้อยู่ที่รายจ่ายล้วนๆ เพราะคุณจะเก็บเงินไม่อยู่ในช่วงนี้ เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ หน้าที่การงานใหม่ และเพื่อนใหม่เป็นต้นเรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าคุณและคนรักจะทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักแท้ในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน เพราะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะเจออุปสรรคในเรื่องของการงานบ้าง เจองานยากงานหิน แต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้ และจะประสบความสำเร็จในที่สุด เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะรักกันมาก แต่คุณทั้งสองคนก็ไม่หลุดคำว่ารักออกจากปากกันเลย ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรัก แต่ไม่ใช่รักแบบร้อนแรงรวดเร็วเหมือนที่ผ่านมา สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน แม้ว่าการเงินของคุณจะดี แต่ทางที่ดีควรเน้นการเก็บออมให้มากกว่าการลงทุน เพราะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้กำไรจากการลงทุนเลยในตอนนี้ เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานของคุณจะวุ่นวายมากเพราะการเดินทาง คุณจะต้องเดินทางชีพจรลงเท้า หรืออาจจะมีเหตุให้คุณต้องติดต่องานทางไกล หรือติดต่องานกับคนที่อยู่ไกลแสนไกล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูแลกันเป็นอย่างดี ต่างคนต่างมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสด ช่วงนี้เสน่ห์แรงจึงทำให้มีคนมารักมาชอบ แต่มาแบบเนียนๆ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ควรระวังเรื่องการเงินให้มาก เพราะจะโดนเอารัดเอาเปรียบและถูกหลอกได้ เรื่องของการงานรอเวลาหน่อย ในช่วงแรกๆอาจจะต้องเจอปัญหาบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว ปัญหาเหล่านั้นก็จะหมดไปและจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนจากคู่รักกลายเป็นคู่ชีวิต และคอยผลักดันซึ่งกันและกันไปสู่ความสำเร็จ ส่วนคนโสด ช่วงนี้เป็นโสดต่อไปดีแล้ว เพราะถ้ามีคู่ชีวิตแล้ววุ่นวายจะมีไปทำไม สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน เริ่มมีการวางแผนนำเงินไปเก็บไปลงทุน เพื่อผลกำไรในอนาคต เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องของงานอย่างยิ่ง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักเข้าสู่โหมดคู่ชีวิตที่คอยประคับประคองไปถึงฝั่งฝัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ